สวัสดีค่ะพวกเราครอบครัวข่าวเด็กปีสาม
สวัสดีค่ะ ครอบครัวข่าวเด็กปีสาม
ปิงปิงค่ะ
กัสครับ
ก็ค่ะ
ผมปั้นครับ
กลับมาอัปเดตข่าวสารกับพวกเราสี่คนอีกเช่นเคยเลยนะคะ
งั้นเรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะครับปิงปิง
ได้เลยค่ะปั้น
อืม โฟกัสอ่านหนังสืออะไรอยู่เหรอครับ
ผมกำลังอ่านหนังสือเกี่ยวกับสิ่งประดิษฐ์สุดเจ๋งครับ นอกจากนี้นะครับ ผมยังเอาไปอ่านให้น้องฟังอีกด้วย
อืม
การอ่านหนังสือนอกจากจะให้ความรู้กับเราแล้ว ยังช่วยสร้างเสริมพัฒนาการอื่น ๆ ของเราอีกด้วยค่ะ พัฒนาการของเด็กเป็นสิ่งที่สำคัญ ซึ่งพ่อแม่หรือผู้ปกครองต้องคอยสังเกตอยู่เสมอว่าเด็กอย่างพวกเรามีพัฒนาการตามวัย และสามารถเรียนรู้สิ่งต่าง ๆ สอดคล้องกับช่วงอายุหรือไม่ แต่ด้วยสภาวะในสังคม บางครอบครัวพ่อและแม่ก็อาจจะมีภาระหน้าที่ที่ต้องออกไปทำงานนอกบ้านทำให้ไม่มีเวลาเลี้ยงดูลูก หรือใช้เวลาอยู่กับเรามากเท่าที่ควร ด้วยเหตุนี้ทางมูลนิธิหนังสือเพื่อเด็ก และภาคีเครือข่าย ได้ร่วมมือกันจัดโครงการอ่านแต่เล็กเด็กฉลาดสมรรถนะดี และสร้างแผนการเรียนรู้เพื่อเด็ก โดยจัดทำเป็นหนังสือภาพการ์ตูน ที่สร้างความน่าตื่นตาตื่นใจให้กับเด็กๆอย่างเรามากขึ้น โดยหนังสือเหล่านี้เป็นเสมือนตัวช่วยของพ่อแม่และผู้ปกครอง ที่จะเป็นเครื่องมือในการสอนและสังเกตพฤติกรรมรวมไปถึงพัฒนาการของเด็กในแต่ละช่วงอายุด้วยล่ะค่ะ
จากคำแนะนำของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ได้วิจัยออกมาแล้วว่า เด็กวัย หก เดือนสามารถรับรู้ถึงสิ่งที่พ่อแม่อ่านหรือสอนให้ฟังได้ดีสำหรับพัฒนาการของเด็กสามารถแบ่งเป็นด้านต่างๆ เช่น ความสามารถในการเคลื่อนไหว พัฒนาการด้านสังคม พัฒนาการด้านสติปัญญา พัฒนาการด้านภาษา พัฒนาการด้านจริยธรรม และพัฒนาการด้านการสร้างสรรค์ โดยแผนการเรียนรู้ก็จะแบ่งออกเป็นหมวดหมู่ต่างๆ เพื่อให้พ่อแม่เลือกอ่านให้เหมาะสมกับช่วงอายุของน้องๆ และยังมีของเล่นที่จะมาช่วยเสริมทักษะ เพื่อให้น้องๆ ได้ฝึกการสัมผัสและการสังเกตครับ ถึงช่วงนี้จะยังอยู่ในช่วงปิดเทอม แต่การอ่านหนังสือถึงจะเป็นการอ่านเล่นๆก็เถอะ เพราะมันช่วยฝึกทักษะแถมยังคลายเครียดได้เป็นอย่างดีครับ
วันนี้ Khao Oat จะพาเราไปดูอะไรนั้น ไปติดตามได้ใน ไอ ที in Touch ค่ะ
ไอ ที in Touch สวัสดีครับ ก็ถึงเวลาของ Khao Oat ใน ไอ ที in Touch แล้วนะครับ เพื่อนๆ เคยคิดอยากทำความสะอาดสมาร์ทโฟน แต่ไม่รู้จะทำอย่างไรบ้างไหมครับ วันนี้ Khao Oat มีนวัตกรรมใหม่มานำเสนอ ถ้าพร้อมแล้วงั้นเดี๋ยวเรา ไปดูกันเลย แต่ว่าไปแล้วอุปกรณ์สมาร์ทโฟนก็เป็นแหล่งสะสมที่อุดมไปด้วยแบคทีเรียมากมายเลยนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งของที่สกปรกเป็นอันดับต้นๆเลยครับ อีกทั้งสมาร์ทโฟนก็ยังเป็นอุปกรณ์ที่จะล้างทำความสะอาดได้ไม่ง่าย เหมือนสิ่งของอื่นๆอีก แต่ตอนนี้ได้มีนวัตกรรมใหม่เกิดขึ้น เพื่อทำความสะอาดสมาร์ทโฟนแล้วล่ะครับ ซึ่งนวัตกรรมใหม่นี้มีชื่อว่า Phone Soap Charger ซึ่งเป็นที่ชาร์จมือถือแนวใหม่ ที่นอกจากชาร์จเพิ่มพลังให้สมาร์ทโฟนของเราแล้ว มันยังสามารถทำความสะอาดสมาร์ทโฟนของเราได้ด้วยครับ โดยกระบวนการทำความสะอาดของมันนะครับ มันจะทำความสะอาดสมาร์ทโฟนของเราด้วยแสง ยู วี เพื่อฆ่าเชื้อแบคทีเรียให้สมาร์ทโฟนของเรา เพียงแค่เราใส่สมาร์ทโฟนของเราลงไปในกล่องชาร์จ และปิดฝาเจ้า Phone Soap Charger ก็จะทำความสะอาดไปพร้อมๆกับชาร์จแบตครับ เป็นนวัตกรรมที่คุ้มค่ามากๆเลยนะครับ เพราะนอกจากจะสามารถทำความสะอาดโทรศัพท์ของเราให้เหมือนใหม่แกะกล่องแล้ว ยังสามารถชาร์จแบตเตอรี่ไปพร้อมๆกันได้ด้วยครับ วันนี้ก็หมดเวลาของ Khao Oat ใน ไอ ที in Touch แล้ว แล้วเจอกันได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ขอบคุณ Khao Oat มาก ๆ เลยนะครับสำหรับ ไอ ที Touch ในวันนี้สำหรับตอนนี้เราพักสักครู่แล้วช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวกันต่อนะครับ
เปิดโลกรับข่าว